ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะครับพักก็จะพาทุกคนมาอยู่ที่ ไฟเบอร์กลาส Art Gallery นะฮะที่บ้านโป่งบุรีฮะเป็นแกลเลอรี่ของพักเองนะครับอยากจะพาทุกคนมาชมว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับไปเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับผมก็เป็นน้องหมาจากไฟเบอร์กลาสนะครับที่สำคัญเลยครับผมอยากจะให้ดูมากเลยนี่สำหรับใครที่รักเจ้าหมานะครับ ก็สามารถบอกเราได้นะฮะเราทำได้ขึ้นรูป สาม ดี ให้ด้วยนะครับเหมือนเป๊ะนะครับผมนะฮะเลือกสีได้ไม่จำกัดด้วยนะ มาทุกคนฮะไปดูดีกว่าตรงนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับผมที่เราเตรียมตกแต่งนะครับผมสำหรับใครที่มาก็มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ และที่สำคัญเรามีกระต่ายไม้จันทร์ว่าสักวันจะล่วงลงมา นี่เลยฮะหนึ่งแบงค์เทามีทอนครับเจ้ากระต่าย ตามมา นี่เลยครับผมเป็นพระจันทร์เลยครับผมจากไฟเบอร์กลาสนะครับนั่งได้ด้วยนอนได้ด้วยชิลๆได้เลยนะ ก็แน่นอนฮะมุมถ่ายรูปมีเยอะแน่นอนก็เตรียมตัวเลยฮะตุลาคมนี้นะครับบ้านโป่งบุรีครับบ๊ายบายเดี๋ยวพามาดูต่อนะว่าตอนจัดจะเป็นยังไงครับ